สูญเสียชีวิตของผู้ชุมนุมประท้วงจากการปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพ
กระแสข่าวลือในกลุ่มผู้ชุมนุมก็เป็นต้นเหตุนะครับให้หลายครั้งเหตุการณ์นั้นยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นโดยมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเป็นเพราะว่าสื่อกระแสหลักทำหน้าที่ได้ไม่รอบด้านขณะเดียวกันสื่อเองก็มองว่าข่าวลือก็คือเครื่องมือทางจิตวิทยาของการชุมนุมติดตามเรื่องนี้ในรายงานครับ
ข้อความในโทรศัพท์มือถือของนายสมบัติบุญงามอนงค์เป็นข้อความที่ถูกส่งไปยังคนที่เขารู้จักในคืนวันที่ สิบสาม เมษายนเพื่อเตือนให้คนเสื้อแดงและประชาชนคนอื่นๆช่วยกันยับยั้งเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแต่เมื่อเวลาผ่านไป
อธิบาย ไป
ก็ไม่ได้มีการสลายการชุมนุม
มาถึงเอาเอาหลักฐานมายัน ครับมีพยานบุคคลมายัน
เช่นเดียวกับภาพรอยกระสุนบนรถแท็กซี่ที่ถูกนำมาโพสต์ไว้บนอินเทอร์เน็ต
เนี่ยเบอร์เร็วมากเยอะมากมันก็ต้อง ไม่ต่างจากที่ไปปรับย้อนกลับไปอีกแต่เคสมันเป็นเคสแท็กซี่
ทำให้เป็นต้นตอของข่าวที่ถูกปล่อยออกไปในกลุ่มผู้ชุมนุม
เขาบอกว่านายกขับรถชนจำได้ไหม
ว่าทหารใช้อาวุธยิงใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็โดนคุณตั้งแต่
นายสมบัติใส่เสื้อสีแดงเข้าร่วมการชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงเกือบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ว่าแต่ว่าก็คือว่าตายคาที่เลย แล้วก็ลากศพโยนขึ้น สี่ว่า
เขายอมรับว่าผู้ชุมนุมได้รับข้อมูลข่าวสารจากเพียงแกนนำที่ปราศัยบนเวทีเท่านั้น
อาจจะเข้าใจว่าจะเรื่อง ตอนแรกมาเกี่ยวอาจจะความ ความผลที่
ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับการมีผู้เสียชีวิตก็เป็นข่าวที่ถูกสร้างขึ้นและมีผลต่อความรู้สึกของผู้ร่วมชุมนุมอย่างมาก
ที่จากการฟังมา ส่วนใหญ่ข่าวลือในม็อบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอย่างนี้ครับ รู้ตั้งแต่เรื่องนี้เช่น เรื่องหลักๆก็คือว่ามีการซุ่มซุ่มโจมตีกันในแต่ละด้าน ในในทีวีกว่าจะรายงานว่ามีการซุ่มโจมตีนี้ก็เรียกว่าใช้เวลาเยอะแต่ว่า ในม็อบนี้มันมันทันแทบจะทันทีเลยนะครับแล้วก็มาเป็นตัวที่ทำให้เกิดการขยายปฏิกิริยาต่างๆ
ความขัดแย้งระหว่างภาพที่เห็นและข่าวที่ได้รับทำให้เกิดกระแสข่าวลือในกลุ่มผู้ชุมนุมเช่นมีการเปรียบเทียบว่ามีการทำร้ายประชาชนเหมือนในเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า
ไม่บางทีเดียว
รวมถึงการกล่าวหาและลือว่าสื่อปิดบังข้อเท็จจริงเช่นจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บและข้อถกเถียงเรื่องผู้เสียชีวิต นายสมบัติบอกว่าต้นเหตุที่ทำให้เกิดข่าวลือส่วนหนึ่งมาจากการทำหน้าที่ของสื่อที่รายงานเพียงปรากฏการณ์ผู้รับสารจึงต้องวิเคราะห์ที่มาที่ไป
คือข้างในก็มีการปริ้นภาพออกมาโชว์กัน
และสื่อสารกันเอง ขณะที่นายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ดังนั้นเนี่ย เวลาเขาอันนี้ก็ไม่รู้จะพิสูจน์กันยังไง
วิเคราะห์ว่าข่าวลือเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยา
เขาก็จะ
ที่จำเป็นสำหรับนำการชุมนุม
ในขณะที่นายกช่วงแรกๆสื่อไม่ได้ช่วยทำให้เกิดความเข้าใจในประเด็นที่เป็นประเด็นรากฐานของปัญหา แต่ว่ามุ่งเน้นไปที่ปรากฏการณ์ สิ่งที่ทีวีไปลงลึกคือไปลงลึกว่าเออประชาชนรู้สึกยังไงที่เกิดได้รับผลกระทบ ซึ่งซึ่งรายงานได้นะ แต่ว่า มันขาดเรื่องการรายงานอีกด้านหนึ่งเหตุผลหรือไอชุดอธิบายหรือข้อเรียกร้อง
การชุมนุมเนี่ยเวลาจะอยู่ในเวลาเวลายาวนานเป็นจิตวิทยาธรรมดาที่แกนนำผู้ชุมนุมจะต้องพยายามควบคุมมวลชนหรือกำกับมวลชนหรือให้ข้อมูลข่าวสารเพื่อนำมวลชนไปในทิศทางที่แกนนำต้องการก็เป็นเรื่องปกติที่จะให้ข้อมูลข่าวสาร ในทางที่เป็นบวก หรือเป็นทางที่เป็นคุณกับเขานะครับแล้วก็ใช้โจมตีฝ่ายตรงข้าม
ความสามารถในการยุติการชุมนุมได้ในเวลาที่ไม่นานนักทำให้อิทธิพลของกระแสข่าวลือยังไม่สามารถสร้างผลกระทบในวงกว้างได้เหมือนกับความรุนแรงจากความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นหลายครั้งในอดีตแต่วิธีการสร้างข่าวลืออย่างที่ปรากฏในสนามความขัดแย้งครั้งนี้ก็นับเป็นบทเรียนสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามได้วิลาสินีสุภรส TV Thai รายงาน
ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับแกน